สวัสดีครับ สวัสดีทางช่องเกษตรแบบบ้านๆครับ มื้อนี้มาปลูกกล้วยครับ ที่กลนหน่อมาเมื่อวานนะครับผม เหลือจากการขายครับ ก็คือเจ้าของเอามาขยายอยู่โคกหนองนาครับผม เบิ่งครับ สภาพน้ำใสครับ เพราะว่าเพิ่งขุดปีแรกครับ นี่ก็ปลูกได้แถวหนึ่งแหละครับผม โอ้ ก็ยังบ่เบิดครับ ต้องไปขุดมาเพิ่มอีก ยังอีกอยู่ประมาณเท่าหนึ่งพู้นแหละครับผม เป็นตัวที่ขุดมาครับ ก็ปลูกไปนำครับ พอดีเมื่อยครับ ก็เลยจะพัก เบิ่งครับผม บรรยากาศครับ ฝนรินครับ ปลูกเฮ็ดงานก็เมื่อยอยู่ แต่ก็บ่ปานใดครับ ก็พอเฮ็ดครับ มีฝนริน บรรยากาศรินไปนำครับผม มาครับ คู่ใจกับยันมา 39 แรงเหมือนเดิมครับ พู้นครับ เห็นแต่หลังคาครับผม เพราะว่ากะลากกล้วยลงมาแล้วครับนี่ เพราะว่ามันถนนใหม่ครับ คูสระใหม่มันก็เลยหล่มครับ ค่อนข้างจะหล่ม เพราะว่าดินยังบ่แน่นครับผม นี่ครับ แถวแรก แถวแรกผ่านไปแล้วครับ เดี๋ยวรอแถวสองครับ บาดนี้ ระยะห่างก็ประมาณ 2 เมตร 2 เมตร 50 เนี่ยแหละครับ ปลูกครับผม เป็นแถวสวยงามครับผม นี่ครับผม เดี๋ยวค่อยเบิ่งแถวสองต่อไปครับผม มันจะเป็นจั่งใดครับผม นี่ครับ ปลูกแล้วล่ะครับผม <laughs> ฝีมือการปลูกครับ บ่ค่อยตรงปานใด แต่กะ เพราะว่าบางพื้นที่มันข้างใต้มันเป็นขี้หินครับ เป็นก้อนหิน กะขุดลงบ่ได้ ต้องขยับหนีแถวครับ เลยบ่ค่อยสวยงามปานใดครับ นี่ครับ ปลูกแล้วแล้ว นี่ครับ ฝนก็ยังตกอยู่คือเก่าครับผม นี่ครับ บรรยากาศการปลูกแล้วแล้วครับ กะยังบ่เบิดครับผม ยังอีกประมาณเกือบ 50 เมตรพู้นละครับ เพราะว่าเบิดหน่อกล้วยก่อนครับผม เบิดหน่อกล้วยแล้ว คลิปนี้ขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับผม สวัสดีครับ